พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทักทายและแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ วันส่งท้ายปีเก่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ก็ได้มาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้พิเศษกว่าทุกๆวัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าปี 2020 นะครับ คุณผู้ฟังครับรายการพระคำนำชีวิตได้พบกับการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจัดทำรายการมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับมาจนถึงปีนี้เราก็ได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการขององค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ที่ได้อนุญาตให้เราได้นำเนื้อหาในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาเป็นเค้าโครงในการจัดทำเป็นรายการวิทยุเพื่อเผยแพร่ทางสถานีวิทยุชุมชนและมีโอกาสเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลต่างๆทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ผ่านมานะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเป้าหมายที่ตรงกันกับทางคริสตจักรที่1เวียงพร้าวที่เราต้องการผลิตสื่อเพื่อที่จะนำความจริงและเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างให้พี่น้องได้มีโอกาสเรียนรู้ศึกษาอ่านฟังพระคำของพระเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับและสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นก็คือค่านิยมความสนใจของผู้คนในการที่จะหันมาอ่านหนังสือตำรับตำราที่มีลักษณะเป็นรูปเล่มเป็นหนังสือเหมือนแต่ก่อนนั้นก็เริ่มมีความสนใจลดน้อยลงไปทั้งนี้เพราะว่าทางเทคโนโลยีก็ได้มีการพัฒนาเครื่องมือสื่อสารต่างๆโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานได้เทียบเท่าหรืออาจจะดีกว่าคอมพิวเตอร์ในยุคก่อนๆมากมายดังนั้นพฤติกรรมการอ่านการฟังการศึกษาหาข้อมูลต่างๆของผู้คนในสมัยนี้ก็ปรับเปลี่ยนไป ดังนั้นทางคริสตจักรที่1เวียงพร้าวและพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์จึงได้ตั้งใจที่จะผลิตรายการพระคำนำชีวิตออกมาในลักษณะของรายการวิทยุเป็นการสนทนากับคุณผู้ฟังและนำพระคำของพระเจ้าสอดแทรกเข้าไปพร้อมกับคำพยานชีวิตก็ดีข้อคิดเล็กๆน้อยๆและเพลงสรรเสริญเพลงหนุนใจเพลงคริสเตียนที่นำการฟื้นฟูใจไปสู่คุณผู้ฟังที่จะให้คุณผู้ฟังมีความสนใจในการติดตามรับฟังและได้ประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นตอนๆเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไป ซึ่งหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันขององค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์นั้นถือได้ว่าเป็นคู่มือในการศึกษาพระคัมภีร์ส่วนตัวและเป็นคู่มือในการภาวนาพระคำของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะว่ามีการวางโครงเรื่องวางลำดับขั้นตอนในการที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าโดยนักวิชาการผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้ด้านพระคำของพระเจ้าได้ร่วมกันวางโครงเรื่องในการศึกษาพระคำของพระเจ้าเอาไว้อย่างครอบคลุมทั้งพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมในหมวดต่างๆและพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ในหมวดต่างๆสลับสับเปลี่ยนกันไปตามความเหมาะสมและได้มีการส่งเสริมการศึกษาพระคำของพระเจ้าอย่างเป็นระบบโดยศึกษาทีละบททีละข้อทีละวรรคทีละตอนมีการศึกษาเบื้องหน้าเบื้องหลังของพระคำของพระเจ้าทำให้ผู้ที่ติดตามผู้ที่อ่านผู้ที่ฟังนั้นได้ความรู้ไปพร้อมๆกับความเชื่อที่เข้มแข็งเติบโตเป็นลำดับขั้นตอนในพระคำของพระเจ้าถ้าติดตามรับฟังทุกๆวันก็จะเริ่มเข้าใจและจะรู้จักเนื้อหาในพระคำของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจึงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตลอดขวบปีที่ผ่านไปที่เราได้มีส่วนร่วมในการแบ่งปันเผยแพร่การศึกษาพระคำของพระเจ้ามาอย่างคุณผู้ฟังนั้นจะยิ่งทำให้คุณผู้ฟังรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและมีโอกาสเติบโตในความเชื่อมีสัมพันธภาพกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านพระคำของพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกันในปี 2021 ที่กำลังจะมาถึงนั้นก็หวังว่าเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความเชื่อเพิ่มเติมความเชื่อให้กับคุณผู้ฟังมากยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อปีเก่ากำลังจะผ่านไปสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อคิดสำหรับเราทั้งหลายได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือว่าเราควรจะลองมาพิจารณาดูนะครับมีการประเมินเอาไว้ว่าอายุโดยเฉลี่ยของมนุษย์เราในยุคนี้ในท่ามกลางการพัฒนาทางด้านการแพทย์ต่างๆดีขึ้นเนี่ยคุณก็บอกว่าคนเราจะมีอายุเฉลี่ยโดยประมาณ80 ปีนะครับถ้านำมาคูณด้วยปีละ 365 วัน 80 ปีก็จะเท่ากับ 29,200 กว่าวันนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเราเทียบแค่อายุ 80 ปีก็ดูเหมือนมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าเราเทียบเป็นวันตั้ง 29,200 กว่าวันนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นข้อคิดสำหรับคนแต่ละช่วงแต่ละวัยได้มีการประเมินเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าคนเราอายุ 20 ปีแสดงว่าเราได้ใช้วันทั้งหมดที่มีอยู่ 29,000 กว่าวันนั้นใช้ไปแล้ว 7,305 วันตอนนี้ก็จะเหลือวันอยู่ในมือ 21,915 วัน ถ้าท่านใดที่อายุ 40 ปีท่านก็ใช้วันที่ท่านมีอยู่นั้นไปแล้ว 14,610 วัน ท่านก็เหลือ 14,620 วันนะครับและสำหรับท่านที่อายุ 50 ปีก็แสดงว่าท่านใช้วันในชีวิตของท่านผ่านไป 18,262 วันก็จะเหลือ 19,958 วัน และสำหรับท่านที่อายุ 60 ปีท่านก็ใช้ไปแล้ว 21,915 วัน ท่านก็มีวันเหลือเพียง 7,365 วัน และสำหรับท่านที่อายุ 70 ปีท่านก็ได้ใช้วันของท่านไป 25,567 วันท่านก็มีวันเหลือประมาณ 3,653 วันนี่เป็นแนวทางเป็นข้อคิดที่สอนเราเตือนเราว่าวันเวลาแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยวันเวลามันก็จะผ่านไปเป็นวันๆจำนวนวันที่เรามีอยู่ก็จะลดลงทุกวันทุกวันทั้งนี้เพราะว่าทุกคนจะต้องตายแต่ว่าจะตายเมื่อไหร่จะตายตอนอายุเท่าไหร่เราจะตายตอนอายุ 80 ได้ใช้วันครบทั้ง 29,200 กว่าวันหรือเปล่านั่นเป็นพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าจะอำนวยพระพรให้กับเราพิเศษในแต่ละคนแตกต่างกันไปครับคุณผู้ฟังครับที่ผมได้ยกข้อคิดเรื่องจำนวนวันที่เหลือในชีวิตของเรามาให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้ไม่ใช่ทำให้เรามีความวิตกมีความหวาดกลัวต่อความตายหรือการที่เราเหลือวันน้อยลงอะไรแบบนั้นแต่จะทำให้เราได้ดำเนินชีวิตโดยใช้สติปัญญาของพระเจ้านะครับทำให้ผมคิดถึงพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังฟังนะครับ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 90 นะครับตั้งแต่ข้อ 9 เป็นต้นไปจนถึงข้อ 17 ได้กล่าวเอาไว้ว่า วันทั้งปวงของข้าพระองค์ทั้งหลายสิ้นไปใต้พระพิโรธของพระองค์ กำหนดปีของข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ กำหนดปีของข้าพระองค์คือ70หรือสุดแต่เรื่องกำลังก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความลำบาก ไม่ช้าก็สูญไป และข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงฤทธิ์ความกริ้วของพระองค์ และพระพิโรธของพระองค์ตามความเกรงกลัวพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงหันมาเถิดพระเจ้าข้า หรือยังอีกนานเท่าใด ขอทรงมีความสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวัน เท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้น และให้มากปีเท่ากับที่ข้าพระองค์ได้ประสบการร้าย ขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ และให้ความรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของเขา ขอความโปรดปรานของพระเจ้าของข้าพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์เหนือข้าพระองค์พระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์ทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้เตือนสติเราเอาไว้นะครับอย่าไปสนใจอย่าไปกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนบางท่านได้ต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดชีวิตแต่ว่าชีวิตยังดูเหมือนว่ายังไม่มีความสุขยังไม่มีอะไรพร้อมเหมือนคนอื่นนะครับบางคนก็เป็นทุกข์บางคนก็กลุ้มใจบางคนก็เครียดบางคนก็ลูกหลานไม่เป็นไปตามใจที่เราต้องการไม่ได้ดังใจบางคนก็ไม่ได้ติดตามพระเจ้าบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกข์ใจมีปัญหามีความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังในชีวิตในลูกหลานในครอบครัวของตัวเองนะครับจึงทำให้สันติสุขที่เราควรจะได้รับในชีวิตในยามบั้นปลายของชีวิตนั้นก็ถดถอยลดน้อยหายลงไปจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นให้เป็นไปตามการทรงนำของพระเจ้าคิดย้อนกลับไปว่าตอนที่เราอายุ25ปี 27 ปีก่อนนู้นเราก็เคยทำให้พ่อแม่ของเราผิดหวังเสียใจบ้างแบบเดียวกันนี้หรือเปล่าเราก็ต่อสู้ดิ้นรนชีวิตของเราตามแบบตามวิถีของเราผ่านมาและพระเจ้าก็ดูแลและพระเจ้าก็นำเรามาจนถึงวันนี้ได้เพราะพระเมตตาคุณของพระเจ้าเวลานี้ก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะปล่อยให้ลูกๆนั้นไปเรียนรู้บทเรียนชีวิตต่างๆด้วยตัวของเขาเองหน้าที่ของเราก็คงจะเป็นเพียงแค่ผู้ที่ให้คำปรึกษาผู้ที่สนับสนุนเขาอธิษฐานเผื่อเขามอบเขาไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเราเชื่อมั่นว่าสิ่งดีต่างๆจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะคำอธิษฐานเพราะความเมตตาของพระเจ้าที่ได้ฟังคำร้องทูลของเราต่อลูกหลานต่อสิ่งต่างๆที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนั้นนะครับให้เรามอบปล่อยวางไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าพระองค์จะตอบเราทั้งหลายนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่91ข้อ15 16ได้บอกว่า เมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบากเราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขา คุณผู้ฟังครับเหลือกำลังของมนุษย์เหลือกำลังที่เราจะทำอะไรได้แต่ไม่เหลือไม่เกินพระกำลังของพระเจ้าครับคุณผู้ฟังครับอย่าหยุดอ้อนวอนอย่าหยุดอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็แล้วกันผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังด้วยข้อคิดอีกตอนหนึ่งครับจากพระธรรมเยเรมีบทที่29ข้อ11ถึงข้อ13ซึ่งกล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า คุณผู้ฟังครับและผมจะขอจบรายการส่งท้ายปีเก่าวันนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ปีหน้าคือวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทรงนำคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
แสนชื่นใจ ที่เชื่อพระเยซูคือรักษาพระธรรมพระองค์และไว้ใจ ในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนปรีดาเมื่อเชื่อพระเยซู คือไว้ใจ ในโลหิตไทย และวางใจ ในฤทธิ์โลหิตเลิศความบาปผิดจะหลุดง่ายได้ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี ข้ายินดีวางใจพระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐเหลือหลายข้าเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่และทรงอยู่ด้วยจนสุดปลายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี